Swift GL Max Edition รถยนต์สปอร์ตแฮชแบ็กอีโคคาร์รุ่นกลาง ที่ซูซูกินำมาแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ เพื่อสร้างสีสันตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก รองรับความต้องการของคนที่มองหาความแตกต่างไม่ซ้ำใคร ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกดูสปอร์ตปราดเปรียว มีเอกลักษณ์และสมรรถนะในการขับขี่ที่ดี อีกทั้งช่วยเสริมทัพอีโคคาร์ของซูซูกิให้แข็งแกร่งในปีนี้ยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการใส่ชุดแต่งดีไซน์ใหม่ ชุดสเกิร์ตรอบคันพร้อมสปอยเลอร์หลัง เติมเต็มความสปอร์ตให้มากขึ้นไปอีกขั้นกับเสาอากาศครีบฉลาม ซุ้มล้อสีดำ ตกแต่งท่อไอเสียคู่เสริม ความดุดันเร้าใจ บ่งบอกถึงความพิเศษและเป็นเอกลักษณ์ ด้วยชุดสติกเกอร์ Max Edition นั่นเองค่ะ มากันที่ภายในห้องโดยสารพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดสไตล์สปอร์ต พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD รวมถึงพวงมาลัยรูปทรงตัวดี เพิ่มพื้นที่วางเท้าระหว่างเบาะและพวงมาลัยเหนือชั้นด้วยแพลตฟอร์ม Heartect เทคโนโลยีเฉพาะของ Suzuki ที่พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยลดน้ำหนักรถลง แต่คงความแข็งแกร่ง และประหยัดน้ำมันมากขึ้น รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่ช่วยลดการสั่นสะเทือน ระบบ CTS ช่วยในการควบคุมรถขณะขับขี่บนถนนลื่น หรือในทางโค้ง พร้อมระบบเบรก ABS และ EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถ ESP ค่ะ แต่เพื่อพิสูจน์ความจิ๋วแต่แจ๋ว ทางซูซูกิจึงจัดกิจกรรมให้กับสื่อมวลชน ได้ลองของด้วยการขับแบบยิมคาน่า ในสนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นสนามขนาดเล็ก โดยทีมงานได้กำหนดเส้นทางการวางไพลอนเป็นระยะเต็มพื้นที่ ทางแคบ หักศอก การขับสลาลอม การขับเกือบให้หมุนเป็นวงกลม โดยขับไปแล้วขับกลับตามเส้นทางเดิมค่ะสำหรับกติกานั้นเริ่มออกจากจุดสตาร์ทพร้อมจับเวลา โดยผู้ขับได้มีโอกาสทำความคุ้นเคยกับสนามก่อนหนึ่งรอบ จากนั้นถึงรอบจับเวลาจริงจัง โดย feeling การขับ Swift เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรแรงม้า 83 ตัว กับแรงบิด 108 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวไม่ทำให้ผิดหวัง เริ่มสนุกทันทีเพราะการขับผ่านเส้นทางที่กำหนดไว้ โดยมีไพลอนตั้งไว้เต็มสนามดูลายตามไม่เบา ทั้งควบคุมทางแคบ โค้งหักศอก สลาลอม จนถึงทางตรงที่ทำความเร็วได้ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
541,000 บาทนะครับ สำหรับแผนงานในปี 2563 ของ Suzuki Motor ประเทศไทยนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับว่าหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนะครับทำให้กิจกรรมหลาย ๆ อย่างของเราอาจจะชะงักลงไป แต่สำหรับซูซูกิเองนั้นเรามีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ๆ ตามกำหนด แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนระยะเวลาเพียงเท่านั้นนะครับ โดยปีที่ผ่านมาเรามีการเปิดตัว ซูซูกิ Swift XL7 และในวันนี้เราก็เปิดตัว Edition ใหม่ของ Suzuki Swift Max นะครับ และแน่นอนครับกิจกรรมในเรื่องของการจัดแสดงรถยนต์ไม่ว่าจะเป็น Motor Show Big Motor Sale และรวมถึงปลายปีนะครับก็คือกิจกรรม Motor Expo ซึ่งเราจะจัดและขนทัพรถยนต์รุ่นต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Eco Car ถึง 3 ตัวของเราเนี่ยไปจัดแสดงในงานและรวมถึงโปรโมชั่นเด็ด ๆ อย่างแน่นอนนะครับสำหรับปีหน้านะครับแผนงานของ Suzuki Motor ของเราก็ยังมีการขยายทั้งโชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานทั่วประเทศนะครับให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับและรวมถึงแผนงานของด้านสินค้าต่างๆ ก็จะมีนำเสนอออกมาอย่างมากมายนะครับ
ที่สำคัญทั้งเบรกและระบบช่วงล่างที่ถูกเซตมาอย่างดี รู้สึกว่า Swift เป็นรถที่ขับสนุกควบคุมง่าย และเมื่อขับไปสุดทางก็ขับกลับเส้นทางเดิมนั้น มีสิทธิ์หลงทิศไปบ้าง นอกจากนี้ยังควบคุมรถไม่ให้ไปเหยียบไพลอนได้อีกด้วย หากไปสะกิดไพลอนก็จะถูกบวกเวลาเพิ่มเป็นอีก 2 วินาที เรียกว่าวัดใจคนขับว่าบ้าบิ่นแค่ไหน กับการควบเจ้ารถอีโคคาร์ที่มีเวลาเป็นคนกำหนดให้ได้ลุ้นกัน โดยรวมนอกจากทำเวลาได้ดีพอสมควรแล้ว ยังเป็นอีโคคาร์ที่ประทับใจอีกคันหนึ่งค่ะ